สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับพบกับเราสองคนนะครับทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นด้วยของขวัญปีใหม่
เยอะเลย
เยอะนะฮะ ก็คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว วันนี้จะพูดถึงในส่วนของกระทรวงการคลัง คือจริงๆมันมี
โอ้โหมัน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 ยิบย่อยอ่ะ
หลายกระทรวง ที่จัดของขวัญปีใหม่
โอ้โหคือจัดเต็มอ่ะ
จัดเต็ม
กะจะให้เราสำลักความสุขกัน
ครับ ก็ท่านไปลองศึกษาดูมันเกี่ยวเรื่องกับผลประโยชน์ที่ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา
<laughs> ครับ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ ครับ
แต่วันนี้เราจะโฟกัสกันที่กระทรวงการคลัง
อ่า
ซึ่งของขวัญปีใหม่กระทรวงการคลังที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว ก็จะมีอยู่ ห้า เรื่องหลักๆนะ
หลัก
แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องย่อยต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย
ๆเพียบเพียบครับ
อ่า เดี๋ยวไปโครงการแรกก่อนเลย
อ่า
อันนี้ช็อปดีมีคืน
ครับ
ช็อปดีมีคืนเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเวลาไปซื้อสินค้าก็สามารถนำวงเงินที่ซื้อไปหักลดหย่อนภาษีของตัวเองได้
อืม ครับ
ก็จะทำให้เสียภาษีน้อยลง
อืม
ซึ่งช็อปดีมีคืนก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกหก จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ หกหก นะครับโดยกำหนดให้ผู้ที่มีเงินได้ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ครับ
แต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล สามารถหักค่าลดหย่อนสำหรับการซื้อสินค้าหรือบริการตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ครับ
โดยแบ่งเป็นค่าซื้อสินค้าหรือบริการจำนวน สามหมื่น บาทแรก ออกใบกำกับภาษีแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์
อืม
และ สอง ค่าซื้อสินค้าหรือบริการอีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ออกใบกำกับภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับสินค้าที่เข้าร่วมมาตรการ
อืม
เช่น ซื้อสินค้าและค่าบริการทุกประเภทที่ซื้อจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
รวมถึงค่าสินค้า โอท็อป แต่ไม่รวมถึงสินค้าและบริการ
ครับ
สิบ ประการดังนี้
อืมมี
หนึ่ง
มีที่ไม่ได้ด้วยนะ
ใช่
อ่า
ซื้อสุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ
อืม
รวมถึงหนังสือพิมพ์และนิตยสาร ค่าบริการหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ค่าบริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์
อืม ครับ
ค่าที่พักในโรงแรมที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรม ค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการระยะยาว ซึ่งเริ่มต้นก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม หกหก หรือสิ้นสุดหลัง สิบห้า กุมภาพันธ์ หกหก และค่าเบี้ยประกันวินาศภัย
อืม
ซึ่งโครงการช็อปดีมีคืนก็คาดว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ ก็
อืม
ท่านที่ไปซื้อของ
ครับ
กับร้านค้าที่มีใบกำกับภาษี
อืม
ใบแวตนี่แหละ
ครับ
นะครับ ในช่วง หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ก็ขอบินใบเสร็จเขามาด้วย
อืม
จากนั้นเวลาท่านยื่นภาษีเนี่ยก็เอาบินใบเสร็จเนี่ยยื่นประกอบด้วย ก็จะเป็นค่าลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาท ก็จะทำให้ท่านเสียภาษีน้อยลง
นี่
ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษที่
รัฐยอมขาดทุนนะ <laughs> อ่าใช่ใช่
อ่าก็เพื่อกระตุ้นไง ให้เราไปใช้จ่ายซื้อของกับร้านที่อยู่ในระบบภาษี
อืม
อันนี้นะ
ครับ
ช็อปดีมีคืนครับ
มีคืน อ่ะ ต่อกันอีก สี่มาตรการที่ออกมาติดติดกันเลยนะครับ
ครับ ครับ
มาตรการที่สอง ต่อจากช็อปดีมีคืน ก็คือในเรื่องของมาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับ
ครับ
โดยลดภาษีให้ในอัตราร้อยละ สิบห้า ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
ของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมมติเสียทั้งปี หนึ่งพัน บาทนะครับ
ครับ
ก็ลดไปร้อยละ สิบห้า
โอ้โห
อื้อหือ
ก็โอเคนะ
โอ้ย โอเคอยู่
โอเคครับ
โอเคอยู่ นะฮะ มาตรการถัดมา มาตรการที่สามครับ ลดค่าธรรมเนียมจดสิทธิบัตรและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลดค่าจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์ ปกติเนี่ยร้อยละสอง
ครับ
ลดไปเลยครึ่งหนึ่ง เหลือร้อยละหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ลดค่าจดทะเบียนนะครับ การจำนองอสังหาริมทรัพย์ เดิมเนี่ยก็คิดร้อยละหนึ่ง
ครับ
เหลือเท่าไหร่คุณต้น เหลือร้อยละศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
โอ้โห รถแบบ
หัวภาพ
อลังการเลย อลังการเลย
<laughs> ครับ สำหรับการซื้อขายที่อยู่อาศัยนะครับ ได้แก่บ้านเดี่ยว บ้านแฝด บ้านแถว อาคารพาณิชย์ แล้วก็ห้องชุด ทางบ้านมือหนึ่งและมือสองเลยนะ แต่สินทรัพย์เนี่ยต้องไม่เกิน สามล้านบาท และวงเงินจำนองไม่เกิน สามล้านบาท ใครจ้องจะซื้อบ้านช่วงนี้ซื้อได้เลย
ครับ คือคือเสียค่าใช้จ่ายน้อยลง
<laughs> นะครับ น้อยลง
ครับ
สี่ครับ มาตรการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิต สำหรับน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องบินไอพ่น
ครับ
ที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานภายในประเทศนะครับ แล้วก็ลดอัตราภาษีตามปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นที่ใช้บินในประเทศจากลิตรละ สี่ จุดเจ็ดสองหก บาท เหลือลิตรละ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท นะครับ
อ๋ออันนี้ค่าเครื่องบินก็น่าจะถูกลง
ใช่มันมันเป็นผลกระทบเหมือนเป็นห่วงโซ่อะในในประเด็นเนี้ยนะคือคือประโยชน์อะเป็นห่วงโซ่ดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
เอางี้ไปพูดผลกระทบมันกระไรอยู่
ครับคือคือได้กันหลายต่อเลยได้กันหลายต่อเลยอ่า
ใช่ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมยาวไปนู่นครับ ถึง สามสิบ มิถุนายนเลยนะครับ
ครับ
อย่างที่คุณต้นบอกคือเป้าหมายเพื่อการสนับสนุนการท่องเที่ยวและบริการให้มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็บรรเทาผลกระทบการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและสายการบินภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนี่เอง
ครับ
และประเด็นข้อ ห้า นะครับ มาตรการที่ ห้า ยกเว้นค่าธรรมเนียมการอนุญาตขายสุรา ยาสูบ แล้วก็ไพ่
ครับ
นะ ตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้สิทธิยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สอง สำหรับผู้ประกอบการที่ประสงค์จะประกอบกิจการต่อเนื่อง
อืม
ณสถานประกอบการเดิมก็คือใครอาจจะหยุดไปช่วงโควิด
ครับ ครับ
กลับมาประกอบการใหม่
อืม
เป็นที่เดิมนะ
ครับ
เขาลดภาษีพวกนี้ให้
โอ้ดีมาก
นะครับ เพื่อแต่ว่าประเภทใบอนุญาตต้องเป็นแบบเดิมนะ
ครับ
นะครับ ที่ขอยื่นไว้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ครับ
เป้าหมายเพื่อลดภาระของผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตขายสุรายาสูบและก็ไพ่ให้สามารถฟื้นตัวได้
ครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากโควิดนี่แหละที่ทำให้เรา ได้ส่วนลดต่างๆที่เยอะแยะมากมายในหลายๆธุรกิจ
ครับคือภาคธุรกิจได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของภาษีและค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะทำให้สินค้าและบริการต่างๆเนี่ยมันมีราคาถูกลง
อืม ใช่ อืม ใช่
ในส่วนของพี่น้องประชาชน
ครับแต่ยังไม่พอ
นะครับ ครับมีอีก
นะ
อันนี้เป็นในส่วนของธนาคารรัฐต่างๆ
อันนี้ มา มา มาเต็มๆเลยใช่ไหมคุณต้น
ก็มีอีกชุดใหญ่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
มา ครับ
นะครับเริ่มจากธกสนะครับก็จัดโครงการชำระดีมีคืน
อืม
ลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือนและมาตรการส่งเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟูก็จะมีเงินโบนัสพิเศษสำหรับคนที่จ่ายหนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยชำระดีมีคืนนะครับทางธนาคารออมสินก็มีโครงการวินัยดีมีเงินเช่นเดียวกันนะคนที่จ่ายหนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะมีเงินโบนัสให้บางส่วน
ครับ อืม อือฮึ ใช่
ก็เป็นการเติมเต็ม
ครับ
เติมเต็มนะบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยเนี่ยก็มีการยกเว้นค่าดำเนินการค้ำประกันสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี
อืม
นะครับทางธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับหรือว่าธพวก็มีมาตรการผ่อนดีมีคืนนะครับมีบัตรกำนัลสูงสุดคนละสามร้อยบาท
อืม
มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้สะดวกและคล่องตัวมากขึ้น
ครับ
นะครับนอกจากนี้ก็มีมาตรการและโครงการของขวัญปีใหม่จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังอื่นๆ
อืม
กยศก็มีการช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินนะครับก็มีการลดดอกเบี้ยต่างๆเดี๋ยวคุณอ๊อฟจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็ช่วยเหลือ
ครับ อ่า ครับ อืม
ลูกค้ารายย่อยที่ไม่มีหลักประกันผู้ค้ำประกันนะครับรวมถึงโครงการเที่ยวปีใหม่สุขใจไปกับพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์นะครับให้กับประชาชนนะครับ
ครับ อืม ครับ
มีการสนับสนุนตลาดทุนและเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
ครับ
ลดภาระแก่ผู้ประกอบธุรกิจเพื่อความสุขที่มั่นคงของทุกภาคส่วนจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับมีโครงการส่งเสริมให้ประชาชนและผู้ลงทุนมีศักยภาพในการสร้างสุขภาพทางการเงินที่ดีและมีภูมิคุ้มกันไม่ถูกหลอกลวงนะครับจากทางกลต.นะครับมีโครงการกรมธรรม์ประกันภัยรายย่อยนะครับ
ครับ อืม
สำหรับเทศกาลปีใหม่นะครับก็คือจ่ายถูกแต่คุ้มครองประชาชนในช่วงการเดินทางปีใหม่
ครับ อืม ครับ
มีโครงการชมชิมช็อปยาสูบเชียงรายจากการยาสูบแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับก็เรียกว่ามีเยอะแยะมากมาย
จริงๆเนี่ยในแต่ละอย่างที่คุณต้นอ่านไปเนี่ยไปดูรายละเอียดปลีกย่อย
มันจะมีนอกเหนือเพิ่มเติมจากนี้อีก
ใช่ใช่ใช่จริงๆมีของธอสด้วยนะผมผมไปดูมาผ่านผ่านผ่านตาเขาบอกว่าใครจ่ายดีเนี่ยมีให้ตังค์พันหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์อ่า ใช่ก็ยังเหมือนออมสินเหมือนเหมือนธกสนี่แหละ
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ครับทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องไปดูนะครับไปดูไปศึกษา
อ่า ครับ อืม
ใครที่อยากจะขับเคลื่อนเรื่องอะไรในช่วงปีใหม่นี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ครับ ครับ
นะครับไปกู้เงินก็จะได้ <laughs> จะได้ดอกเบี้ยถูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสะดวกอ่าสะดวกมากขึ้น
นะครับลองดูนะ
ครับ
เดี๋ยวมาขยายความนิดนึงในเรื่องของกยศอย่างที่คุณต้นบอกนะครับซึ่งในเรื่องของอ่ากยศอย่างที่บอกก็คือลดหย่อนหนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับซึ่งในตรงนี้คณะกรรมการกองทุนนะครับเขาก็มีมติเห็นชอบนะครับให้ขยายเวลามาตรการลดหย่อนหนี้ซึ่งเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ก็คือหกห้าก็ขยายออกไปครับเป็นสิ้นสุดสามสิบมิถุนายนปีหน้าเลยนะครับ
ครับ
นะครับโดยมีรายละเอียดก็คือหนึ่งครับลดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะจากหนึ่งเป็น
โอ้โห
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ลดเยอะมากครับ
เยอะมากสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืนแล้วก็ไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้นะอันนี้ลดให้ไปเลยแล้วก็ลดเงินต้น
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนะ
อืม
ข้อสองนะครับสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้และต้องการปิดบัญชีในคราวเดียว
ครับ
เท่ากับว่าคุณค้างอยู่สมมุติค้างอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย
อืม
คุณจะไปปิดบัญชีคุณได้ลดห้าบาทเหลือเก้าสิบห้าบาทเลยแน่นอน
ครับ
นั้นตรงดอกเบี้ยก็ได้ลดอีกจากหนึ่งเหลือ
โอ้
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะ
ครับ
เอาครับสามครับปรับลดดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับ
สำหรับผู้กู้ยืมเงินทุกกลุ่มที่ชำระหนี้ปิดบัญชีอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เท่ากับว่าไม่เสียดอกเบี้ยนะ
อืม
โอ้โห
ดีมากดีมาก
ใจดีไปถึงไหนเนี่ย
ช่วยเต็มที่เลย
อ่ะนะครับแต่ทีเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่าในการปิดบัญชีเนี่ยนะครับ ก็ให้สำหรับผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีนะ ก็ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขาเลย
ครับ
ส่วนผู้กู้ยืมที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วเนี่ย ก็ต้องไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ แล้วก็นัดหมายวันที่ประสงค์จะชำระหนี้ปิดบัญชีได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไปใช้สิทธิ์ได้นะ ถ้าอยู่ในระหว่างศาลอยู่เนี่ย ถูกดำเนินคดีไปแล้วอยู่ระหว่างศาลเนี่ย ไปลงทะเบียนทางออนไลน์ขอใช้สิทธิ์ไว้ก่อน
ครับ
นะครับ แล้วเราก็จะได้สิทธิ์นั้น คือเขาก็จะรอให้เราเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมศาลอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยปิดบัญชี
อืม
แต่สิทธิ์ในการรับดอกเบี้ย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ลดดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังอยู่
ครับ
นะครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับ ปรับลดดอกเบี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดี
อืม
ชำระหนี้ค้างทั้งหมดให้มีสถานะปกติ
ครับ
นะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ ลดอัตราดอกเบี้ยปรับเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด
อืม
โอ้โห ก็ถือว่าช่วยนะ
ครับ
ช่วยเต็มที่เลย ทางนี้ครับ เงื่อนไขมาตรการทั้งหมดสามารถตรวจสอบได้ที่แอปพลิเคชันของกยศครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทางไลน์ก็ได้นะ บัญชีทางการของกยศนะครับ หรือเขาบอกโทรตรงที่ผู้จัดการกองทุน ก็ได้นะ
ครับมีเบอร์นะ
โทรไปที่กองทุนได้เลย ศูนย์สอง
เบอร์
ศูนย์หนึ่งหก สี่แปดแปดแปด โทรไปสอบถามเลยก็ได้ ถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกในเรื่องของออนไลน์ทางโทรศัพท์อะไรพวกนี้
ครับ
นะครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่
ใช่
คอยให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับท่าน
ครับ
นะครับอ่ะไปดูในเรื่องของการลงทุน
<coughs> มา อืม
ปีนี้ปีหกห้าก็เรียกว่าประเทศไทยเราเนื้อหอม
ครับ
นะครับมีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนเม็ดเงินในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทซึ่งถือว่าเติบโตอย่างมากเมื่อเทียบกับปีหกสี่นะครับซึ่ง
อืม ครับ
ญี่ปุ่น
อืม
อ่าจีนและสิงคโปร์นี่คือ top three ที่มาลงทุนในเมืองไทยเป็นอย่างมาก
ครับ
ซึ่งการลงทุนนี้ก็ทำให้เกิดการจ้างงานคนไทยกว่า ห้าพัน คน แล้วก็กระจายเม็ดเงินกระจายเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยไปสู่ระดับต่างๆเพราะว่ามันมีคนเดินทางมามันมีการเข้ามาทำงานมีการใช้ชีวิตร้านอาหารการเดินทางการซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยก็มีความคึกคักมากขึ้น
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับโดยต่างชาติที่เข้ามาลงทุนห้าอันดับแรกนะครับก็คือญี่ปุ่นนะครับสิงคโปร์ นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับฮ่องกงนะครับและจีน
อืม
นะครับซึ่งถ้าดูในปีหกสี่นะ
ครับ
ปีหกสี่เนี่ยในช่วงเดียวกันคือช่วงสิบเอ็ดเดือนเนี้ย
อืม
มกราถึงพฤศจิกานะยังไม่เต็มปีนะ
ครับ
ก็มีเงินลงทุนประมาณ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทแต่ว่าปีหกห้านี้เนี่ยสิบเอ็ดเดือนก็
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาทไปแล้ว
อืม
คือมีอัตราการเติบโตเป็นอย่างมาก
ครับ
ซึ่งธุรกิจที่ได้รับอนุญาตให้มีการลงทุนส่วนใหญ่ก็สอดคล้องกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเรา
อืม
นโยบายส่งเสริมการลงทุนภาครัฐและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ
ครับ
อาทิการออกแบบก่อสร้างติดตั้งและตรวจสอบระบบกักเก็บพลังงานนะครับโครงการโรงผลิตไฟฟ้าแบบผสมผสานสำหรับสนามบินอู่ตะเภา
อืม
บริการขุดเจาะหลุมปิโตรเลียมภายในพื้นที่แปลงสำรวจที่ได้รับสัมปทานในอ่าวไทย
ครับ
บริการขุดลอกถมทะเลและก่อสร้างม่านดักตะกอนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในท่าเรือมาบตาพุด
อืม
นะครับบริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า
ครับ
สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าโอ้อันนี้กำลังสดใสอย่างมากเลย
อืม ใช่
บริการศูนย์กระจายสินค้าระหว่างประเทศด้วยระบบที่ทันสมัยนะครับและบริการพัฒนาและให้บริการซอฟต์แวร์ด้านวิเคราะห์และเชื่อมโยงเพื่อบริหารจัดการข้อมูล Big Data นะครับซึ่งพื้นที่การลงทุน อี อี ซี เนี่ยก็เยอะมากนะ
อืม อืม
ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองก็เป็นไปตามนโยบายที่รัฐบาลส่งเสริมนะมุ่งสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนไทยโดยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม ซึ่งเคยไปคุยกับคุณวิบูลย์กรมดิษฐ์
ครับ
นะครับ ท่านก็บอกเอาไว้เหมือนกันว่าเรามันมีเสน่ห์เฉพาะ
ครับ
เฉพาะในเรื่องของอัธยาศัยของคนไทยนี่แหละนะครับ
คือมันเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างควบคู่กัน
ใช่ แล้วเขาบอกถ้าใครมาไทยนะ
ครับ
นักลงทุนก็บอกติดกับประเทศไทยหมด
หลงเสน่ห์
น่าเจอพวกเราอย่างเงี้ยครับเจออัธยาศัยคนไทยเจอวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยเขาบอก
ครับ ธรรมชาติสวยงาม
ใช่
อาหารอร่อย
ใช่
แล้วคนไทยเนี่ยน่ารัก
ถูกต้องแล้วที่สำคัญก็คือแรงงานไทยเนี่ยถือว่ามีศักยภาพแล้วก็มีความชำนาญด้วย
ครับ ครับ
นะครับ นี่แหละ
คือเรียนรู้เร็ว
ถูกต้อง
เรียนรู้เร็ว
บางคนบอกนักลงทุนเนี่ยโดนให้กลับประเทศเนี่ยร้องไห้เลยนะท่านบอก
อ่าบางคนมามามีฟงมีแฟนมีคงมีแฟนอยู่เมืองไทยอ่าหลงเสน่ห์นะครับ
บอกอยู่ไทยนาน อะไรอย่างนั้น อ่ะต่อเนื่องนะครับ มาพูดถึงเรื่องงานนะคุณต้นเขามีการเก็บข้อมูลนะครับ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ คุณสุชาติชมกลิ่น ท่านก็ออกมาเปิดเผยนะฮะว่าเด็กไทยเนี่ยที่จบใหม่แล้วมีงานทำเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีงานทำถือว่าเศรษฐกิจมันไปได้อะ
ก็ถือว่าเยอะนะ มันเริ่มเดินหน้าแล้วครับ
ไปได้ไปได้มันเริ่มเดินหน้าแล้วนะฮะ
ครับ
ก็นะครับซึ่งในประเด็นนี้ข้อเท็จจริงจากเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นการสำรวจของสำนักงานประกันสังคมนะคือไม่ใช่เป็นตัวเลขลอยๆนะ
ครับ
คือไปดูเลขตัวเลขจากประกันสังคม
ข้อมูลชัดเจน
ใช่ครับเพราะว่าเด็กจบใหม่เนี่ยในปี หกสามถึงหกห้า นะครับมีอยู่จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ราย
ครับ
และเมื่อไปตรวจสอบนะครับกับฐานทะเบียนประกันสังคมในจำนวนนี้ครับเป็นผู้ที่มีงานทำแล้วก็มีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยถึง
อืม
เก้าแสน กว่าราย
ครับ
คิดเป็นร้อยละแปดสิบครับ
ครับ
ก็เลยเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าในแต่ละปีนั้นมีเด็กจบใหม่ทยอยเข้าสู่ประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยหลายแสนคน
ครับ
ส่วนที่เหลือก็มีประกอบอาชีพอิสระบ้างไปทำงานต่างประเทศบ้างแล้วก็เรียนต่อบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ในกระทรวงแรงงานเมื่อเห็นเป็นอย่างนี้นะฮะก็ มีมาตรการส่งเสริมการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีการจ้างงานภาครัฐจากพรกเงินกู้ แล้วก็ งบประมาณประจำปี แล้วก็มีการฝึกฝีมือทักษะของ แรงงานเพื่อประกอบอาชีพรองรับการขยายตัวของภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนะครับ แล้วก็เน้นฝึกสาขาที่เกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวและบริการในพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยวหลักๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต ชลบุรี ระยอง กระบี่ เชียงราย เชียงใหม่ กรุงเทพเป็นต้นนะครับ ซึ่งในเรื่องของงานจริงๆเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่า ไม่ขาดนะ งานเนี่ยของเรามีเยอะ
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้คนที่
อืม
เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยในแต่ละสาขาเนี่ย แหมยังออกผลิตออกมาน้อย
ครับ
เพราะเขาก็บอกว่าจริงๆอะเครื่องจักรอะมันทำงานโอเคแหละ
อืม
แต่ที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือคนที่ไปคุมเครื่องจักรอีกทีหนึ่ง
อืม อันเนี้ยสำคัญ
อันนี้สำคัญ
คือ คือเครื่องจักรดีแค่ไหนก็ต้องใช้คนนี่แหละ
ใช่
เข้าไปควบคุมเข้าไปบริหารจัดการ
ใช่ ใช่ ใช่นะฮะอ่ะถือว่าเป็นโอกาสนะไงเชียร์ให้น้องๆมีงานทำกันทุกคนแล้วกัน
ครับ ก็เขามีอุตสาหกรรมเป้าหมายเนาะตอนนี้เป็น
ครับ
สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย
ใช่
ที่ S-Curve นั่นแหละที่
ครับ
ที่มีการส่งเสริมให้เกิดการเรียนเกิดการพัฒนา อันนั้นแหละ เรียนจบปั๊บมีงานทำมั่นคงและมีรายได้ดีก็ต้องวางแผนด้วย
แน่นอน ครับ ครับ
นะครับ
อ่า
อ่ะ ไปดูเรื่องโควิดกันบ้าง
อืม
อ่ะ โควิดช่วงนี้หน้าหนาวนะ ตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยโควิดก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันอยู่ได้นานมากขึ้น
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็คนเรามีการผ่อนคลายมาตรการเดินทางท่องเที่ยวไปมาค้าขายกันคึกคัก
อืมอืม ครับ
นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็บริหารจัดการได้นะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยคุณอนุทินยืนยันว่าอยู่ภายใต้การควบคุม คือภาครัฐสามารถรองรับได้
อืม ครับ
สำหรับผู้ติดเชื้อทั้งในเรื่องของการดูแลนะครับ การช่วยเหลือ
อืม
และการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
อืม
รวมถึงคนที่เคยติดโควิดแล้ว
ครับ
บางคนเข้าใจว่าเคยติดโควิดแล้ว จะติดได้ยาก
อืมอืมอืม
หรือว่าจะไม่ติดได้อีกซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริง
อืม ครับ อืม
นะครับ คือติดแล้วก็ติดอีกได้
เหมือนเป็นหวัดอะ
ครับ
เป็นแล้วก็เป็นอีกได้
ใช่แต่ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยลดความรุนแรง
อืม ครับ
ของการติดเชื้อโควิด
ใช่
ทำให้มีอาการน้อยนะครับ ก็อย่างน้อยนะ ควรจะสี่เข็ม
อืม
แต่ละเข็มก็คือสี่เดือนนะเขามีสี่เข็มสี่เดือนอ่า
ครับ
อันเนี้ยจำแบบง่ายๆนะครับ
อืม อืม
ก็ไปฉีดกันโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด
ครับ
ก็ตอนนี้ไปฉีดได้สะดวกรวดเร็วนะ
ใช่ใช่ใช่
แถวบ้านผมก็ไปฉีดที่รพสต
อ่า
อนามัย หรือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ย
ใช่ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปแบบโรงพยาบาลโรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้ว
ใช่ ก็ไปใกล้บ้านแล้วก็ไม่ต้องรอ
อืม ครับ
ไปถึงเนี่ยฉีดได้เลย แล้วก็เลือกได้ อ่าตอนนี้คือมีหลายยี่ห้อเลย
จะเอาอะไร
แล้วแต่ท่านสะดวกเลย
ครับ
แล้วซึ่งการฉีดอย่างน้อยสี่เข็มเนี่ย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นยี่ห้ออะไรนะ
ฮะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ผ่านมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้ อืม
ซึ่งที่ฉีดกันไปหน่วยงานภาครัฐ รวมทั้งของเอกชนเนี่ยคือผ่านการรับรองแล้ว
ครับ
ว่าโอเค เพราะฉะนั้นไปฉีดกันนะ กลุ่ม หกศูนย์แปด แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยทั่วไป
อืม
รวมถึงเด็กเล็กตอนนี้ก็ฉีดได้ก็คือ หก เดือนขึ้นไป
ครับ
ใช่ไหมก็มีวัคซีนแต่ละชนิดแต่ละแบบท่านก็ไปติดต่อ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยคือไปที่อนามัย
ครับ
อันเนี้ยชัวร์สุด
ใช่ผู้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังด้วย ใช่ไหมอ่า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 นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ คืออย่างอย่างเราสองคนเนี่ยก็เคยติดโควิด
อ่า
ก็เคยฉีดวัคซีนกันมา
ครับ
ก็อาการถือว่าน้อย
น้อยน้อยถือว่าน้อยอยู่นะฮะ
ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าวัคซีนช่วยได้จริง
ครับ
นะครับ อันนี้สำคัญ
มานะฮะมาแสดงความยินดีกับประเทศไทยกันอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
นะครับไทยครับคว้ารางวัลประเทศที่มีที่พัก ได้รางวัลมากที่สุดครับ จาก Agoda นะครับต่อเนื่องเนี่ยเป็นปีที่สี่แล้ว
โอ้โห สุดยอดมาก
สุดยอดเลย
ครับ
นะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีที่พักนะที่ได้รางวัลมากที่สุด จากแพลตฟอร์ม Agoda
ครับ
แล้วก็เป็นรางวัลที่ได้รับมาต่อเนื่องเนี่ยเป็นปีที่สี่แล้วนะครับ
อืม
รางวัลนี้มาจากไหนมาจากการรีวิวของผู้ที่เข้าพักจริง
ครับ
แล้วก็องค์ประกอบหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่าราคาบริการความยืดหยุ่นอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
โดย Agoda ก็จะมอบเครื่องหมาย Gold Cycle Award ครับในหน้าเพจเลยนะครับในการให้เครดิต
อืม
Agoda นะครับซึ่งจะช่วยให้โรงแรมรีสอร์ทหรือที่พักของประเทศไทยนั้นมีความโดดเด่นแล้วก็สามารถค้นหาในแพลตฟอร์มเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น การรับรางวัลมาอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นนะฮะว่าไทยนั้น ยังเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยว
ครับ
ในการที่มาเยือน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมอ่าแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นกระแสที่นิยมในระดับโลกเลยทีเดียวนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักรีสอร์ทรวมทั้งอุตสาหกรรมการบินแล้วก็ขนส่งบริษัททัวร์ธุรกิจนำเที่ยวต่างๆที่ให้ความร่วมมือกับ นโยบายของรัฐบาลจนสามารถทำให้ภาคการท่องเที่ยวภาคเศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าไปได้
ครับ คือตัวเลขปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศไทยแล้วนะ ทะลุ สิบ ล้านคนแล้ว
อืมใช่
ถ้าจนถึงครบสิ้นปีเนี่ย คาดว่าต้องมี สิบเอ็ด ล้านคนขึ้น
ใช่ใช่
และในปีหน้านะฮะ เขามีการคาดการณ์แล้วว่าจะมีชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ล้านคน
อืม
ก็คือมากกว่าปีนี้สองเท่า
ซึ่งล่าสุดไปคุยกับนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก
ครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
ตอนนี้ตลาดที่มาก็คือทางยุโรปเนี้ยมาหลักๆเลยยุโรปอเมริกาอินเดีย
อ่า ครับ
นี่อินเดียนี่ถือตลาดใหม่นะ
อ่า ตอนนี้ตลาดใหญ่
ที่เข้ามานะเออ
ใช่ ผมไป พัทยาเนี่ยเห็นเห็นชาวอินเดียเยอะครับ
ใช่ไหมคนอินเดียเยอะ อ่าแล้วก็ทางทางแถบทางซาอุอะไรทางนั้นอ่ะ
ครับ
อ่าทางนั้นก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มมีมา
อ่าเอาแล้วพวกนี้มีตังค์
ยังยังขาดจีนอีกนิดนึง
อ่าคือจีนตอนนี้เขาเริ่มผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยผมว่าเดี๋ยวมาอีกชุดใหญ่
อ่า โอ้บูม
แต่เนี้ยสนุกสนานเลยอ่าทีเนี้ยสร้างงานสร้างเงินให้คนไทยเรา
บึ้มบึ้มเลยนะฮะ ใช่ ครับอ่าวันนี้ครับหมดเวลาครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ติดตามเราสองคนย้อนหลังได้ทาง Facebook YouTube TikTok นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ